เมื่อสักครู่เราได้ ประกอบพิธี มหาปวารณากัน โดยต่างปวารณา ซึ่งกันและกัน ว่ามีอะไรตักมีอะไรที่ เห็นว่า เป็นข้อ วัดปฏิบัติ ของเพื่อนสหธรรมิกในฐานะเป็นนักบวชด้วยกัน ซึ่งมีเป้าหมายจะทำพระนิพพานให้แจ้ง จะทำใจให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะที่เข้ามาครอบงำ เมื่อมีอะไรที่ บกพร่อง ผิดพลาดในความพลั้งเผลอ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี จากการที่ได้เห็นได้ยินหรือสงสัย ว่าปฏิบัติจะไม่ถูกต้องตามธรรมวินัย จะทำให้เพื่อนสหธรรมิก ท่านนั้น หลุดพ้นจากเป้าหมายหรือความตั้งใจที่ตั้งใจ จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็จะตักเตือนกัน ตักเตือนด้วยความปรารถนาดี โดยเอาธรรมวินัยเป็นที่ตั้ง ส่วนผู้ได้รับการตักเตือนก็ยิ้มรับ ด้วยความเต็มใจ เหมือนเพื่อนสหธรรมิกนั้นเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดี ชี้ขุมทรัพย์ชี้ข้อบกพร่อง ให้ตัวปฏิบัติให้ได้สมบูรณ์ รู้สึกดีอกดีใจ แล้วก็รู้สึก ขอบพระคุณ เพื่อนสหธรรมิก ที่มีความปรารถนาดีและกล้าที่จะแนะนำนั้น ในสมัยพุทธกาลเขาก็ทำกันอย่างนี้ เพราะพระ เณรทุกองค์บวชมาแล้วมีเป้าหมายอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีอย่างที่สอง คือหวังที่จะทำ พระนิพพานให้แจ้ง หมายถึงว่าพระนิพพานนั้นมีอยู่แล้ว แต่เรายังไม่แจ้งเพราะกิเลสเข้าไปครอบงำ เพราะนั้นด้วยธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว สั่งสอนดีแล้วเนี่ย จะเป็น แนวทาง ที่เราจะ อาศัยผู้ปฏิบัติ ไปทำให้แจ้งเป็นพระนิพพาน เมื่อเราปฏิบัติตามแนวทางคำสอนของพระองค์ท่านก็จะหลุดพ้นอย่างเช่นเดียวพระองค์ท่าน เพราะนั้นถ้าหากขาดตกบกพร่องเผลอไม่ปฏิบัติตามนั้นเพื่อนสหธรรมิกก็จะแนะนำ จะตักเตือนกันซึ่งกันและกัน และจะได้ไปถึงเป้าหมายโดยพร้อมๆกันไปเป็นทีม ในสมัยโน้น เมื่อ ออกพรรษาแล้วก็จะแยกย้ายกันไป ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ตามสถานที่ที่ตัวชอบ ตามป่าตามเขาห้วยหนองคลองบึงตามถ้ำ ตามโคนไม้ ลอมฟางเรือนว่างหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ที่มีความรู้สึกปฏิบัติแล้วสะดวกใจภาวนาได้สะดวกใจรวมได้เร็ว ก็จะแยกย้ายกันไปอย่างนั้น ไม่อยู่รวมกัน แยกกระจายกระจายกันไป โดยเอาธรรมวินัยนั้นเป็นที่ตั้ง เหมือนอยู่ใกล้พระบรมศาสดา ติดเป็นเงาตามตัวเรื่อยกันไปเลย เพราะฉะนั้นต่างก็ภาวนาตัวกันเอาไว้ บัดหากบกพร่อง จากธรรมวินัยที่เห็นได้ยินหรือสงสัยก็ตาม ขอให้อาศัยความกรุณาช่วยแนะ ช่วยตักเตือนกัน วันนี้เราได้ทำกันแล้วนะจ๊ะ ทำตามเยี่ยงอย่างอริยประเพณี ตามประเพณีของพระอริยเจ้า ถ้าทำกันอย่างนี้ เราได้ทำแล้ว แต่หลวงพ่อไม่อยากจะให้ทำแค่เป็นเพียง ตามธรรมเนียมเท่านั้น หรือตามประเพณีเท่านั้น อยากจะให้มันเป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังกันทีเดียว ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อตัวเรา ในฐานะที่เราสมัครใจเข้ามาเป็นนักบวช เพราะว่าเบื่อหน่ายต่อความทุกข์อยากพ้นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นว่าชีวิตนักบวช เป็นชีวิตเดียวเท่านั้น แบบเดียวเท่านั้น ที่ปลอดกังวล จะได้มีโอกาสทำพระนิพพานให้แจ้งได้ เราจึงเข้ามาบวชกัน ในชีวิตนักบวช มีวัตถุประสงค์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราภาวนากันแล้ว ขอให้มีผลอย่างนี้ ถ้าพูดถึงในแง่ของการปฏิบัติจริงๆ เนื่องจากเรามีกิจวัตรและกิจกรรมควบคู่กัน ไปพร้อมๆกันในองค์กรเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถที่จะแนะนำกันได้ ก็ได้ทั้งสองอย่างทั้งกิจวัตรและกิจกรรม คือคอยตักเตือนเพื่อนสหธรรมิก ว่าได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้สมบูรณ์แล้วหรือยัง อย่างเช่นถ้าเป็นกิจกรรม ดังที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น ว่าทุกองค์นี่ตั้งใจ จะสร้างบารมี ตั้งใจจะทำงานที่ได้รับมอบหมายนั่นแหละ ให้มีประสิทธิภาพให้สมบูรณ์ที่สุด พยายามปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งดึกดึกดื่นดื่นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าที่สังเกตดูมักจะใช้เวลากันไม่ค่อยเป็น บริหารเวลาไม่ค่อยเป็น ใช้เวลาที่เรามีจำกัดอยู่ในโลกนี้ยังไม่ค่อยเป็น ยังไม่รู้จักวิธีที่จะรวบรัดสรุปงานอย่างไรให้มันได้ผลอย่างรวดเร็ว เอาไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้การประชุมให้น้อยที่สุด และให้ได้เรื่องมากที่สุด ที่ผ่านๆมานั้นเรายังทำตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์ แล้วทำบ่อยๆเขาก็เกิดความเคยชินติดเป็นนิสัย นิสัยที่จะอยู่กันอย่างดึกดื่นๆ คือคุยเรื่องงานส่วนหนึ่ง แล้วก็คุยเรื่องอื่นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เพลินกันไปจนกระทั่งดึกดื่น พอถึงเวลา จำวัด มันก็ดึก ดึกก็ตื่นเช้าไม่ได้ ก็ต้องตื่นสาย พอตื่นเช้าเข้ามา มันก็เพลีย มันก็เหนื่อย ไม่มีอารมณ์ที่จะทำวัด ยิ่งเห็นเพื่อนสหธรรมิกไม่มากันเลยหมดอารมณ์ หมดแรงบันดาลใจที่จะปฏิบัติกิจวัตร แต่ถ้าวันไหนมีเพื่อนสหธรรมิกลุกขึ้นมาปฏิบัติทำกิจวัตรก็มีอารมณ์มาทำ เกิดพลังหมู่ขึ้นมา กระตุ้นกันขึ้นมา ว่าทำบ้าง แต่ก็ไม่ทุกครั้ง นี่คือสิ่งที่มันผ่านมานะจ๊ะ เพราะฉะนั้น หลวงพ่ออยากให้ลูกๆทุกๆคนในองค์กร เกิดความสำนึก ว่าเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้มันจำกัดจริงๆ ทำอะไรไม่ไม่มามีไวไม่เท่ากับหลวงพ่อตอนนี้เนี่ย จะยิ่งมีความรู้สึกว่าวันคืนมันหมดไปอย่างรวดเร็ว เวลาแห่งการทำความดีมันหมดไปเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกทีว่าเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด ได้ได้ตั้งใจที่จะมา เป็นนักบวชแล้ว มุ่งแสวงหา พระนิพพานหาที่สุดแห่งธรรม เราก็ควรจะทำให้ได้อย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ โดยไม่มีข้อแม้ ข้ออ้างและเงื่อนไข เป็นรางวัล เป็นเครื่อง แสดง ชัยแห่งชัยชนะ คือดวงแก้วไปห้าองค์นั้น เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี ว่ากิจวัตรและกิจกรรมนี้เราสามารถ ทำควบคู่กันไปได้ เราก็ได้ยินกันด้วยหูเมื่อสักครู่นี้ หลวงพ่อถามถึงสุขภาพ ว่าเป็นอย่างไร
ก็ตอบว่าสุขภาพแข็งแรงดี และก็แข็งแรงกว่าเดิม จริงๆหลวงพ่อแอบทราบมาก่อน คือสอบถามอยู่เรื่อยๆ ว่า เมื่อปฏิบัติทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างไร ก็ได้รับทราบว่าแข็งแรงและก็แข็งแรงกว่าเดิม หลับก็เป็นสุข หลับ รวดเดียวเลย หลับได้อิ่มเต็มอิ่ม ตื่นมาก็สดชื่นเบิกบาน สวดมนต์ทำวัดนั่งภาวนากันไป อย่างมีความสุขไปทีละวัน แล้วก็สังเกตดูอารมณ์นั้นแจ่มใส มีอารมณ์ดีอารมณ์สบาย
กิจวัตรและกิจกรรมสามารถทำควบคู่กันไปได้ ถ้าเรา อยากจะทำ และมีความตั้งใจที่จะทำกันอย่างจริงๆ หัวใจที่เป็นเหล็กเป็นเพชร ของเพื่อนสหธรรมิกทั้งห้านี้ เป็นเครื่องยืนยัน ว่าหนทางที่จะไปสู่พระนิพพานนั้นใกล้เข้ามา ทั้งห้าองค์จะต้อง บรรลุเป้าหมายที่ได้ตั้งใจเอาไว้ คืออยากเข้าถึงวิชาธรรมกาย ท่านทั้งห้าจะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนสักวันหนึ่ง เพราะว่าปฏิปทาเป็นเครื่องชี้บ่ง นี่คือสัญญาณของผู้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราเชื่อเรื่อง การหว่านพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้น ประกอบเหตุอย่างไรก็ได้ผลอย่างนั้น ปลูกถั่วก็เป็นถั่วปลูกงาก็เป็นงา ท่านทั้งห้ามีปฏิปทาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผลที่จะต้องออกมานั้นต้องดี ต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม ที่หลวงพ่อยกห้าองค์นี้เป็นตัวอย่างเพื่อให้ลูกๆทั้งหลาย ที่ยังมีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งพรรษานี้ จะได้นำไปคิด นำไปพิจารณา และก็กลับใจสมัยให้เป็นนักสู้ สมกับที่ได้ตั้งใจจะไปถึงที่สุดแห่งธรรม สมกับที่ได้ตั้งใจมาบวชมาแสวงหาหนทางพระนิพพาน ออกพรรษาแล้ว เรามีเวลา ว่างกันอีกมากทีเดียว คำว่าว่างในที่นี้เนี่ยหมายถึงเมื่อเราบริหารเวลาได้ลงตัว เราสามารถ ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ฤดูที่ดีงามที่ยังเหมาะต่อการปฏิบัติธรรม ยังมีอยู่อีกก่อนถึงฤดูร้อน คือช่วงรอยต่อระหว่างฝนกับหนาวแล้วก็ฤดูหนาว เป็นฤดูที่เหมาะสม ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นออกพรรษาในวันพรุ่งนี้ อยากให้ ลูกทุกองค์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันอย่างเต็มที่อย่าประมาท
คิดดูให้ดีนะจ๊ะเราบวชกันมานี่ยาวนานขนาดไหน เมื่อสักครู่ก็คงได้ยิน ว่า เราบวชมาได้กี่พรรษาแล้วที่ปวารณากันเรียงพรรษากันไป พรรษาเราเพิ่มขึ้น แต่ธรรมกายเราถึงแล้วหรือยังเข้าถึงหรือยัง วัดพระธรรมกาย มีเฉพาะชื่อวัดหรือว่ามีตัวของเรานั่นนะเข้าถึงแล้วหรือยัง ทั้งๆในธรรมกายนะมีอยู่ แต่เราให้ความเอาใจใส่ กับตรงนี้แค่ไหน แต่ใครยังไม่ถึงยังไม่ได้รู้จักเลยได้ยินแต่ชื่อนะ ให้ได้รู้จักตัวจริงของท่านสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นออกพรรษานี้ในวันพรุ่งนี้ ส่วนหนึ่งก็จะ ลาสิกขา อย่างพระนวกะ มีบางองค์ต้องลาสิกขา เพราะว่าลางานมาได้ แค่ ช่วงสั้นภายในพรรษานี้ ส่วนหนึ่งก็จะลาสิกขา อีกส่วนหนึ่งก็จะขึ้นไปปฏิบัติธรรม พูดถึงพระนวกะนี่น่าชื่นใจ วันคืนผ่านไปตลอดหนึ่งพรรษานี่ ตั้งใจดีเหลือเกินทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของพระนวกะนี่ เมื่อออกพรรษาแล้ว ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมที่พนาวัดต้องสมหวัง ต้องเข้าถึงธรรมกัน อย่างแน่นอนเพราะว่าตั้งใจกันดีเหลือเกิน ส่วนที่จำเป็นต้องลาสิกขาไปก็ไปทำต่อที่บ้าน มีสิ่งที่น่าสนใจภายในอีกเยอะแยะทีเดียว นิ่งนี่แหละจุดเข้าไป ถูกส่วนเข้าก็เดี๋ยวก็เห็นดวงธรรม เห็นกายภายใน เห็นธรรมกาย แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของธรรมกายตลอดไปเลยตลอดเส้นทางไปเลย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้กัน วิชาธรรมกายเขาเรียนกันอย่างนี้เรียนหยุดเรียนนิ่งกันเพราะฉะนั้นมามัวสนใจกับไอ้เรื่องที่ไม่เป็นสาระแก่นสารอะไรมากมายนักจนกระทั่ง ลืมเรื่องการหยุดการนิ่ง ว่าเราจะต้องเข้าไปถึงเป็นอาชีพของนักบวช เป็นอาชีพของพระที่จะไปรู้ไปเห็นทีเดียวว่าเขาทำกันยังไงเป็นยังไงกัน บังคับบัญชากันยังไงในอากาศโลกขันธโลกสัตวโลก รู้แต่ตามตำรามั่งแต่สัตวโลกเป็นอย่างไรขันธโลกเป็นยังไงอากาศโลกเป็นยังไง ต้องไปรู้ไปเห็นทำไมถึงก็ใช้ถึงคำนี้แล้วมันเกี่ยวโยงกันยังไง การกระทำจากคนหนึ่งมีผลกระทบถึงจักรวาลถึงแสงกฎจักรวาล ถึงอนันตจักรวาลถึงธาตุธรรมทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยเป็นเรื่องใหญ่ ที่พวกเราทั้งหลายนี่ควรจะเอาใจใส่ ที่จะไปศึกษาที่จะไปรู้ไปเห็นกัน จะไปทอดตุละ ให้มันเลื่อยเปื่อยหมดกันไปวันๆอย่างนั้นไม่เอากลับใจสมัยนะลูกนะและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเราได้ปวารณาตัวกันเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนสหธรรมิกตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องข้อวัดปฏิบัติ กิจกรรมอะไรต่างๆก็ดี อย่าโกรธกันนะจ๊ะ ให้รักกันสามัคคีกัน ให้มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน และเราจะได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันไปพร้อมๆกัน ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการที่ ลูกๆทุกๆองค์ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดระยะเวลาผ่านมาหนึ่งพรรษา บางองค์ก็ได้ตั้งใจ ที่จะ สวดพระปฏิโมกข์ให้ได้ทรงจำพระวินัยเอาไว้ บางองค์ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมะกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และทั้งหมดทุกองค์ได้ตั้งใจสร้างมหาทานบารมีนำปัจจัยสี่มาถวายหลวงพ่อ เพื่อเอาไปใช้งานพระศาสนาสร้างธรรมกายเจดีย์สร้างที่ประดิษฐาน รูปหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ให้อานุภาพแห่งบุญนี้เป็นบุญวิเศษ ที่ติดอยู่ในศูนย์กลางกายของลูกๆทุกๆองค์ ขจัดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้หมดสิ้นไป จากกายวาจาใจจากธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ให้ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้นั้นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นที่รองรับพระรัตนตรัย มีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ต่อกุศลธรรมต่อเป้าหมายที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งให้แทงตลอดในวิชาธรรมกาย ให้หยุดได้สนิท หยุดได้นิ่งนานหยุดได้ต่อเนื่องหยุดได้อย่างสมบูรณ์หยุดกระทั่งเข้าถึงความสำเร็จ กระทั่ง รู้จักคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จให้แตกฉานในพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงตรัสเอาไว้อย่างดีแล้ว ให้เป็นพระที่สมบูรณ์เป็นสมณเณรที่สมบูรณ์เป็นนักบวชที่โลกต้องการ ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสเป็นสุขทั้งนั่งนอนยืนเดินทั้งหลับทั้งตื่น จะแสดงธรรมก็ให้ไพเราะเบื้องต้นธรรมกลางเบื้องปลายบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถพยัญชนะเช่นเดียวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท่านได้ทรงแสดงเอาไว้อย่างดีแล้ว เมื่อใครได้ยินได้ฟัง ข้ออรรถข้อธรรมที่ลูกๆทุกองค์ได้แสดงธรรมไปแล้ว เขาขอให้เขาได้เข้าใจในธรรมนั้นให้มีจิตใจปราโมทย์ปีติเบิกบานหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะที่เข้ามาครอบงำนับภพนับชาติไม่ถ้วน ขออนุภาพแห่งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนบารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนกระทั่งบารมีธรรมหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของอุบาสิกาอาจารย์คนนกยูงคุณยายอาจารย์ของเรา จงดลบันดาลในสิ่งที่หลวงพ่อได้ตั้งความปรารถนาให้ลูกๆทุกๆองค์เป็นไปอย่างนั้น จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของผู้มีบุญผู้พ้นไปแล้วเป็นอัศจรรย์จงทุกประการเทอญ